เอากระดองมาเอากระดองมา
เอากระดองกระดอง กระดองกระดอง
เอากระดองมา
กระดองอยู่ไหนวะ
เต้มันเต้มันดูมือกูเต้ เต้เต้
เหี้ยหัวเต่าอะจ๊ะ
หัวแตกไอ้เหี้ย
อืมเหี้ยนก เฮ้ยอาร์ตอาร์ตดูกูดิอาร์ต ดูกูถือดิ หัวนกดิ
ปวดท้อง
เอ้เต้ดูเฮียนี่ดิ ขาวสั้นยังอะ
ทำไมตัวมันจมไปเหี้ย เฮ้ยเราต้องไปไหนอะเราหาหาที่หาที่อยู่ดิหาที่อยู่
ไอ้เฮียมึงโหลด save เก่ามานั่งเล่นได้วะ
save เก่าเราสร้างเฮียอะไรเต็มไปหมดเลยมาดู
ไอ้เฮียต้า
เฮ้ยทำไมกูไม่เห็นชื่อคนเนี้ย
ใช่เฮียต้าปะวะ
มึงเป็นใครวะ
หรืออาร์ตวะ
ไอ้อาร์ตอันนี้ใครไอ้เจเหรอ
มึงเห็นชื่อกูเหรอ
เออกูไม่เห็นชื่อมึงคนเดียว
อ๋อกูชื่อภาษาไทยเว้ย
กูใส่ชุดสีน้ำเงินอ่ะ
คุย ไปตั้งชื่ออื่นเดี๋ยวนี้ไอ้เหี้ย
ไม่เอาอย่าเป็นคนป่า
มันไม่รู้ว่ามึงเป็นใครไอ้เหี้ย
เฮ้ยรู้รู้รู้
เดี๋ยวกูเดินไปตีมึงทำไงอะ แบบไอ้ที่นี่คนป่าไอ้เหี้ยตีมันทิ้งก่อนเลยอะไรเงี้ย
ไอ้เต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 ้ อุ้ย เย็ดแม่
อ้าว โดนแย่งเลยอะ หลบได้ไงวะไอ้เหี้ย
กูได้เฮีย กูได้สัตว์ แม่
ใครแม่งตัดต้นไม้ไม่หยุดเลยไอ้สัส
อุ้ยเหี้ยกูโดนกูไอ้สัส
เฮ้ยเฮียตกใจหมดเลยสัตว์ อืม
เออทำอะไรต่อเนี่ย
สร้างบ้านไงหาที่อยู่
กลับบ้านเลย
สร้างบ้านเหรอตรงไหนเดียว เชื่อทำไมตรงนี้มันโล่งอย่างวะ
เห็นกูแดกข้าวไม่ได้นะไอ้สัตว์
นั่นแหละ เฮ้ย เฮ้ยเชี่ยกูได้หอกกษัตริย์สวัสดี
เฮ้ยทำหอเหมือนกันมาสองอันใช่ปะ
เออ
ไอ้เจ๊ปลาเลยปลาให้โดนปลาให้โดนโล่ปลาให้ทำให้โดนกระดองเต่า
โหเฮียไม่มีให้เลงด้วยปังไงวะ โอ้ยเฮียมาทะลุไปเลยสัส
เฮียมันกันได้ว่ะ
ใช่เหรอวะแต่เลือดกูเต็มตัวเลยไอ้เหี้ย
กันไอ้เฮีย แม่งทะลุไปเลยเอาแล้วทะลุหายไปไหนหอกวะ เอา เฮ้ย ไอเจไอเจนี่วะไอเจเฮ้ยไอเจ
เฮ้ยเหี้ย
ไอเจ ไอเจไปไหนวะไอเจตามไอเจไปดิ <laughs> ตามไอเจไปดิตามไปดิตามไปดิไอเจเอ้าไอเจหายไปไหนอะ อ้าว เฮ้ยนี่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  on ping on ping on ping ไปไหนแล้ววะไอ้เหี้ยมันเร็วจังวะ
ตัวกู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 
วิ่งอ่ะวิ่งอยู่วิ่งอยู่
เฮ้ย
ตัดต้นไม้ ปล่อยหน่อยโอ้ยเหี้ยฮะ
เจ็บแม่เอ้ยมึงเร็วนะไอ้เหี้ยเอาอยู่ไหนวะ
อ้าวไอเจหายไปแล้ว
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
โคตรพยายามไม่วิ่งโคตรเร็วเลยสัส
โอ้ยนี่ไงไอ้สัตว์กูไอ้โง่
เอ้ยไอ้เหี้ยอาทำได้ ยกวันนี้โอ้ ไอ้ได้หัวไอ้เหี้ย
ไอ้เต้เต้
Hello there.
ไอ้เหี้ยกูได้ กูได้เนื้อเป็นตัวเลยสัส
อ้าวไอฆารตกร
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
เกมกลายเป็นเกมกลายเป็นเกมพีพีเหรอ
ยาวหน่อยจะ
เออ
เฮ้ยไอ้เหี้ยอาร์มึงโหดเหรอวะ
เฮ้ยมันไม่ตายว่ะนะพัดไอ้เหี้ยกูว่ามันไม่มันตาย นี่คือที่อะไรถ้ากูเหยียบกูตายปะ
เอ้าอาคีโก
ไอ้เต้เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
นะนะ ยี่เป็นคนไฟลุกใส่กูเฉยเลยเฮีย เฮ้ยอาร์เดี๋ยวกูกู
ไอสัตว์มึงสร้างขนาดนี้มึงมึงให้ให้ใครให้ใครต่อให้วะไอ้เหี้ย
เฮ้ยอาร์นะ อาร์นะอาร์นะเอ้ยอาหารอยู่นี่ด้วยอาหารอยู่นี่อาหารอยู่นี่
เหี้ยแม่
พ่อมึงเลยไอ้เหี้ยร้อยอันร้อยไม้มึงบ้า
มึงสร้าง
มึงสร้างให้ใครให้ใครต่อวะไอ้เหี้ย
มึงไม่สร้างกระท่อมเล็กๆไว้สัส
พ่อตายอ่ะ
มึงไม่สร้างกระท่อมก่อนไว้ยังมึงสร้างไอ้เชี่ยเลยเนี่ย โอ้โหไอ้สัตว์เออ นอนสบายๆไว้เลยไม่แย่งกันด้วย พากันนอนเนี่ย
เต้เต้ลงไปข้างล่างหน่อยไป
ลงเชี่ยมึงสร้างบ้านก่อนดิไอ้เหี้ยมึงอยู่ก่อนดิ
ไปได้เจอกันไอ้เหี้ยทำไมข้างล่างนี้มันเหม็นกลิ่นกลิ่นคล้ายกลิ่นตดเหมือนอะไรเลย
มึงตดหรือเปล่าไอ้เหี้ย
เฮ้ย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 เต้จะขึ้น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 
โอ้ยนี่
โอ้ย ไอ้
อ๋อ
ไอ้เจตายไปแล้ว บาย
ไอ้กูไม่รู้ว่าไอ้เจอยู่ไหนอะแม่งตั้งชื่อภาษาไทยสัสไม่รู้อะ
ตายเลยไอ้เหี้ยอยู่ข้างล่างกูเนี่ย
โหแม่งโคตร มืด
แม่งมืดจริงว่ะเต้
โอ้ยร้อน
ไอ้ใครทำเฮียอะไรวะไอ้สัตว์ใครเป็นคนไปลุกไว้เฮีย
เกมไม่โคตรเงียบเลยสัส ไอ้เหี้ยเมื่อไหร่มันจะได้นอนไว้ โคตรมืดเลย
เฮ้ยเต้ตกใจเลยสัตว์ มึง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 ลองมึงลองทำทำหน้าปกติเนี่ย หันหน้าปกติ แบบหันหันหน้าตรงๆหันหน้า
หน้าไงวะ
หันหน้าตรงๆธรรมดาเห็นหัวกูปะ
ไม่เห็น เฮ้ยโหอย่างไหนวะไอ้เหี้ย อ้าว
ไหนเตาวะ
ไอ้เจมยังเป็นไอ้โล้นอยู่ไม่ใช่เหรอทำไมมันกลายเป็นไอ้ที่นี่แล้ววะ เปลี่ยนเหรอเปลี่ยนคนเหรอ
คนเราเปลี่ยนเวลาเปลี่ยนไปเลย
ต้องการเชือกแน่เลย เชือกคาบไงวะโอ้คาบ คาบไงวะไอ้เหี้ย
<laughs> มึงก็เป็นหมาที่เหี้ยได้คาบแน่นอนไอ้สัตว์
เฮ้ตลกจังเลย
โดนไปเดเจ
ไหนวะที่คาบ
โดนเหี้ยมึงอะไรอาร์ตไอเวน
โอ้โหว้า
What the fuck bro
ทำไมมันต้องบอกวิธีการคราฟโฮโลทอล์กด้วยแล้วที่กูอยากรู้ว่ามันคราฟเชือกไงอะ กูแค่อยากรู้ว่า
เอาผ้า
มันคราฟเชือกยังไงวะไอ้เหี้ย
ผ้าหรือเปล่าเต้ นี่ไงนี่ไงเชือกใช่ป่ะ
เดี๋ยวกูมา
เฮ้ยอ๋อไอเฮียนภัสไอ ไอ้นภัสมันฆ่ากูทางอ้อมไปเต้ เชือกเอาเอานี่เต้ผ้าเต้ โอ้เอ้า
เฮ้ย
เอ้า
ไอ้เหี้ยมันฆ่ามึงงี้เอาเราขวานทุบหัวมึงอะ
เชี่ยนภัส แล้วกูต้องมาเดินไปหมดเลยได้เหี้ยบ้าเนี่ย
มึงก็มึงก็ save ดิมึง save ใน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 บ้านอะ
กู save แล้วคือถ้าตายอย่างงี้มันจะไม่เกิดตรงบ้านเว้ย
โอ้ยควายเอ้ยโง่ไป
ใช่ปะไม่รู้เหมือนกัน
เออย่างนะ
เพราะนั่นตัวเหี้ยอะไรอ่ะ ไอ้เต้กูกูเห็นตัวอะไรวิ่งไปทางมึงอ่ะ
ไหนอะ
ไอ้โรคจิตวิ่งไปทางมึงเพื่อน หรือว่ากูตาฝาดปะโอเคเต้กูไม่ได้คิดไปเองเพื่อน แต่มันไปแล้วเต้นั่นมันอยู่ข้างหลังมึงเมื่อกี้ มึงเห็นไหมน่ะ มันเอามาเลยเต้โรคจิต
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วไอ้เหี้ยมาแล้ว มาดิฮะไอ้เหี้ยฮะเป็นเหี้ยอะไรฮะ
ไอ้ โรคจิต ไอ้โรคจิต เฮ้ยเต้มันมีมากกว่าหนึ่ง
อืมอืม
มันมีมากกว่าหนึ่งไอ้โรคจิต
ไหนวะ
ไอ้โรคจิต
ถอยมาเจ๊
ไอ้โรคจิต
เออมันตายแล้วชำแหละเนื้อมัน
ไอ้โรคจิต
ชำแหละเนื้อมัน
ไอ้โรคจิตเอ้ย
เป็นเหี้ยอะไรฮะฮะ
เชี่ยกูไม่มีอาวุธเลยว่ะ
หืมหืมหืม หืม โอ้ยโอ้ยโอ้ยกูจะตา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 ย
นภัสนภัสฆ่าทีนภัสนภัส
กูจะตายแล้วไอ้เหี้ย
ฆ่าทีนภัสขอร้องเพื่อนฆ่ามันดีเพื่อน
เราเปิดวอลป่ะเออเออกูจะตายแล้วกูจะตายแล้วฆ่ามันที
ฆ่ามันได้โปรดนภัสฆ่ามันที
ไอ้เหี้ยไอ้พวกคนหัวแรงไอ้สัตว์
อะไร
เฮ้ยมันมีกระท่อมเอ้ย
เชี่ยกูได้กระดูก
มันมีกระท่อมตรงนี้ด้วยว่ะ
เชี่ยกูได้กระดูกกับเพียบเลยว่ะเพื่อน
ไอ้เชี่ยเจมานี่ดิไอ้เจเฮ้ยเจไอ้เจมานี่ดิไอ้เจ
ฮะ ไอ้ไอ้เต้อะ
ตายซะมึงไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยทำผ้าทำไงวะ
นี่ไงเนี่ยเนี่ยเนี่ยมาขุดมามาตีเนี่ย ตีไอ้เชี่ยกล่องเนี่ยได้ผ้า กล่องไอ้นักเดินทางอะ
อ่า
เอ้ย
นี่ไงเชือกเต้นี่ไง
นี่ไงเนี่ยเอาชุดเอาถอดชุดแล้วก็ทำเป็นผ้าปะมันฉีกฉีกผ้า
อ๋อ เชี่ยกูแต่กูชอบกูชอบอย่างหนึ่งในเกมนี้คือแบบมันทำลมพัดอะไรพวกนี้บรรยากาศของเกมมันแบบ เป็นบรรยากาศที่สมจริงดี
เต้มึงเอาเชือกไปยังอ่ะ
พี่หิวน้ำเหรอ เฮ้ยสวัสดีครับ
เต้มึงเอาเชือกยัง
กูเอาผ้าอยู่ จะเอามึงด้วย
อยู่กับกูอ่ะ ปล่อยนะ
พักเคี้ยเลยวะเนี่ย เท่เดี๋ยววะ
ตรงกูได้ตรงกู
นี่กูได้แล้วกูได้ผ้าแล้วกูได้ผ้าแล้ว สิบสี่อันนี่เฮีย
ไม่ไม่เชือกเชือกเชือก
กินแดกน้ำก่อนเลยกูหิวเข้าใจปะ อุ้ยเฮียป่องน้ำอืมเฮีย โคคาโคล่าอิสปูมึง
What the fuck
<laughs> ไม่กับโคคาโคล่าจริงเว้ยเฮียยอดยอด
เมื่อกี้กูหยิบเพี้ยเมื่อกี้กูทำอะไรเอ้ยกระต่าย
เอามาดิมาดิ
ไม่โดน
โอ้ย
เอ้ยมันอยู่ไหนอะ
นี่ตรงกูตรงกูตรงโอ้ยวิ่งโคตรเร็วเลยเฮีย
เอ้า เยี่ยมไปแล้ววะเต้ไม่ทันแล้ววะโอ้ยกูได้กูได้กูได้กูหรือเปล่าวะ
โอ้โหมันวิ่งโคตรเร็ว
ไอ้เหี้ยกระต่ายในชีวิตจริงมันเร็วอย่างนี้เลยใช่
ใช่มันซอย
ไม่ อะไรวะ
โอ้ยกล่องมันลอยอย่างนั้นไว้เฮียเอาผ้ามาครับได้อะไรอ่ะ
ละเอาตัวไปละ
อ๋อได้เชือก
ไม่เห็นมีอะไรเลยวะ
อ่ะ
ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรไม่มีก็ไม่เป็นไร
เราเชือกไปครับ
มันเป็นฟีเจอร์ใหม่ปะเนี่ยไอ้เหี้ย
เมื่อก่อนไม่ต้องทำมั้ง
เออ
ว้าวไอ้กูได้ขวานแล้ววะ
แล้วมึงเล็งเหี้ยอะไรอ่ะ
พยายามอยู่อาร์ต
ไอ้ขวานมันแตกต่างกับขวานที่นั่นไงวะ
โอ้ย เอ้า
ทุบแรงเหรอ อ๋อใครตาย
เอ้า
ใครใครเป็นไรอะ
ไอ้เชี่ยแดกน้ำแล้วกูตายเลยสัตว์สงสัยน้ำมันยังไม่ได้กอง
กินแต่เหี้ยอะไรอะ
ไอ้เตะเตะเตะ
ช่วย ช่วยด้วยช่วยด้วย
เตะเตะ เตะเตะมึงเอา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 ไฟรถตูดมันเตะ
ผู้จับปลายังไงอะ
ก็จิ้มไงเอาหอกไปจิ้มโง่
โอ้มันจิ้มยังไงวะเหี้ย
งั้นก็เอาเป็ดเหี้ยนี่ก่อนเลยละกันไอ้สัตว์
เฮ้ยมันจิ้มไม่ได้อ่ะต้องปลาเหรอ
ๆน่าต้องปราบ
ไอ้เต้ดูกูเต้
โอ้ปลาก็ไปไหนก็ไม่รู้ไอ้ฉัน
เฮ้ยไอ้เหี้ยก็ ตีไงนี่
อุ้ย ไข่จิ้มกูไว้ไอ้เชี่ยไอ้จิ้มกูทำคุยเลยวะ
โทษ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  เหี้ยมันเดินตัดหน้าพอดีไอ้เหี้ย
นี่ไงมึงเห็นป่ะเห็นเห็นปลาเห็นปลากูได้แล้ววะ
เฮ้ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยปลาตัวเบลอเลยฉัน ไอ้เจ๊เก็บก่อนเก็บก่อนเก็บก่อน
เชี่ยเมื่อก่อนมันไม่มีแบบนี้นะเว้ยกูไม่เคยเห็นแบบนี้ว่ะ
เอ้าแล้วปลากูไปไหนอะ
ลงน้ำไปเลยไอ้เหี้ย
เอ้า ก็เอาแทงน้ำต่อ
เอาไอ้เหี้ยกูแทงแล้วมันมันโอ้มันไปอ่ะ
เดี๋ยวก็ตาย
โอเคกูรู้แล้วเราห้ามแดกน้ำเพื่อนเราห้ามแดกน้ำ
ใช่มันไม่ใช่น้ำสะอาดเลยน้ำเนี่ย
เออไอ้เหี้ยแดกแล้วเลือดลดเฉยเลย
เชี่ย กูอยากตีตูดเชี่ยเจว่ะ
ไอ้เหี้ยดึงยากูไม่อยากเดินมาใหม่
มันปลามันปลายังไงมันมันมันจิ้มอย่างให้โดดมันไม่คนน้ำไม่คนลึกเลยเยอะ เอ้ยกูได้แล้วกูได้แล้วกูได้แล้ว
เชี่ยเต้แม่งโหดว่ะ
ไอ้เหี้ยพวกมึงค้าพอกันยังไงวะ
อีเหรอ
เอ่อไม้สองอันท่อนแท่งไม้สองอันนะ
มึง มึงมึงกดไออาร์ตมึงกดไอแล้วมึงก็กดไม้สองอัน
อ๋อไอ้เหี้ยเอออ๋อเออไว้เหี้ยกูลืมไปแล้วนะ
แล้วมันจะขึ้นรูปเฟืองให้อะ
ใช่ใช่
ไม่ต้องสอนนะปะ
ป่าแม่งอยู่ที่
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงบอกไปสองอันทำไมกูได้ไปเนี่ย
ไม้ไม้เล็กอะไม้เล็กนะ
ไม้เล็กไม่ใช่ไม้ไม่ใช่ไม้รุ่นดีเฮีย
ไม่ไม่อันอันนี้อันนี้ไม่ได้ขาเว้ยอันนี้มันถือเว้ย
อันนี้มันถือ
มันต้อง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 คลิกขวาเว้ยคลิกขวา
คลิกขวาคลิกซ้าย
ไม่ก็ก็อันเนี้ยกูทำแล้วเนี่ย
คลิกขวาแล้วมันจะมีเฟืองขึ้นอ่ะนะ
ใช่
เออก็เนี่ย
ไม่มึงใช้ผิดอันหรือเปล่ามึงกดผิดอันหรือเปล่าแบบกดเลือกใช้ผิด
ใช่
อันนี้แหละอันนี้แหละที่มึงถืออยู่อะ ถูกแล้ว
อ๋อ
เชี่ยทำไมมันถึงไม่มีจระคงจระเข้บ้างวะ
เอ้ยกูได้ปลาเลยสัตว์จะกู
มันต้องปลายังไงวะ
ไม่ต้องปลาจะเป็นทิ่มควายๆอ่ะเอาหน้าทิ่มอะ จุ่มๆแล้วทิ่ม เพราะตอนว่ายน้ำมันมันไม่ถืออาวุธอ่ะ
อ้าวไอ้เหี้ย
ดูดูนภัสดิดูนภัสไม่สร้างบ้านนภัสมาเล่นแบบเป็นแบบเป็น Stardew ของจริงกันหมดเลย
มันก็อารมณ์เหมือนตอนที่ที่เล่นไอเกียแล้ววะ
วอลแฮม
ไม่ใช่เวลเฮมอ่ะไอเกมเลยที่เล่นไก่อาร์ตอ่ะ
เกี่ยวอะไรวะ
อ๋อมากกันนะ
ใช่มาร์กเหรอวะเออทั้งมาร์กทั้งอีกเกมนึงอ่ะในช่องกูกูเล่นที่อะไรวะ อ๋อกาวกาว สัตว์คือแม่งคาบของทั้งวันอ่ะไม่ทำเฮียอะไรพวกกูก็ไปนู่นไปนี่เรื่อยๆอ่ะ
ดูดูดูนภัสดูนภัสดูสกายดิเนี่ย นักท่องเที่ยว คุณมาที่ไหนครับให้ผมพาคุณไกด์ไหมครับ
ดูหน้าแม่งนี่
เออที่นี่เราเรียกที่นี่ว่าหมู่เกาะ阿拉斯ก้าเป็นที่ที่โล่งใสแล้วก็มีต้นไม้มากนะครับ คุณจะเห็นได้ว่าฝั่งซ้ายคุณจะเจอกระท่อมหนึ่งหลังแล้วก็ขวาก็จะมีกระท่อมอีกหนึ่งหลังไว้สำหรับนักเดินทางอย่างคุณนะครับคุณสลาม
ทำไมกูจุดไฟไม่ได้วะ
เออคุณสลามครับคุณฟังผมอยู่หรือเปล่า
อ๋อได้แล้วได้แล้ว
สลามครับ เฮ้ย เฮ้ยกูปานกโดนเฮียโคตรโปรเลยว่ะ
โหดเกิน
กดปลาไงอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ขวาค้างอุ้ยมึงแกตีอยู่แล้ว
ก็คือไม้กับหินนะเต้ถ้าจะ
เฮียมึงทำอาหารมึงก็มาเด็กดิเฮียเนื้อแม่งดำหมด
ไอ้อะไอ้อาร์ เอาอาวุธกูเพื่อน เอาไว้เอาไว้เอาไว้
มันคืออาวุธเหรอวะไอ้เหี้ย
ดอกไปวะกด G นี่นะ คนต้องถือกด G อ้าว อ้าว
อ้าว
อยู่ไหนอ่ะ มันโยนยังไงวะไอ้เหี้ยแล้วมันโยนของไงอ่ะ
กด มันคือให้ถาดป่ะต้องกดถาดอ่ะ มึงจำได้ปะ
เต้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 
อ๋อถาดเฮ้ย
เต้หรอวะ โอ้ยเฮียอาร์เด็กแบบ
ไหนถาดไอ้เหี้ยเดี๋ยวบอกนะกูเดี๋ยวบอกนะกูไม่ได้เก็บถาดมา ไอ้เหี้ยกูไม่ได้เก็บถาดมาใช่
ไม่ถาดอะเต้ถาดอะ เออว่ะไอ้เหี้ยกูไม่มีถาดเหมือนกันว่ะ
เรา เอ้ยเครื่องบินอยู่ไหนวะไอ้เหี้ยหาเครื่องบินดิ กูไม่ได้เอาถาดมาไอ้เหี้ย
ไอ้กูไปทานกูไปทานกูไปทานเอาชา
ถาดถาด
อะไรอ่ะ
ไม่ถาดถาด
อ๋อถาดกู
ถาดคือมันรับของส่งของอะ
เออมันเอาของให้เพื่อนเว้ย
เราจะให้ของกันไม่ได้ถ้าไม่มีถาด
เอ้ยไอ้เหี้ยมึงกลับไปหาเครื่องบินนี่มันอยู่ไหนวะไอ้สัส
ไอ้เต้เต้เต้มาดูกูแท็บเต้ดีกว่า เฮ้ย อย่าบังว่ะ
ตัวไม่ค่อยๆไปเลย ว้าว แต่มันคนแบบมันคน
ว้าว
มันคนแบบไล่ไล่แรงโน้มถ่วงไอ้เหี้ย
กูเข้าบ้านแล้วกูเข้าบ้านแล้วกูเข้าบ้านแล้ว
ปวดขี้ เอ่อถ้าต้องการปวดขี้นะครับก็ลองออกไปฝั่งนอกบ้านดูนะฮะตรงป่าตรงนี้ก็เป็นแต่ต้องต้องไหว้ก่อนนะครับเพราะว่า
เอ้ยป่านี่เยี่ยมนะไอ้สัตว์
เอ่อท่าน
เขาจะนอนกันดีอ่ะ
เอ่อโอเคครับผมเดี๋ยวผมหมดหน้าที่ไกด์ในวันนี้แล้วก็เดี๋ยวพักผ่อนกันนะครับเนี่ยเวลามันจะขึ้นมานอนได้แล้วเนี่ยอีกนิดนึงอ่ะปะ ต้องรอเวลาอย่างนี้ยังนอนไม่ได้อุ้ยโดนเฮี้ยเลยวะ
เหี้ย
เอ้า
คนไปลุกเนี่ย
โอ้ยก็
เฮ้ย
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ยเหี้ย
เฮ้ยเหี้ย
มันมาแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยโรคจิตเอามันเข้าไปโดนไฟ มันเข้าไปโดนไฟคนไฟลุก เอ้าไอ้เหี้ยใครตีไอ้อาร์ตตีเดี๋ยวเหี้ยอะไร หมอนี่ดิกูปอ หมอนี่ให้กู combo หน่อยอืมให้กู combo combo น่ะมันตายแล้ว
fuck bro
ยังตกตกกูอะ
น่ะกูให้ผู้เอาผู้ป่วยมาให้แล้วจะได้ รักษาด้วย
ฮะ
ผู้ป่วย ไอ้เอาอันนี้ก่อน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 ขอนี้ก่อนขอขออันนี้ขอ
เอ้า
ขออันนี้ขออันนี้
ยักยักส่วนกว่านี้เฮียไอ้ต้าต้า
หมอหมอครับหมอหมอหมอ
The ต้า The Forest รีรันรีรัน
หมอครับหมอมีคนป่วยมาครับหมอ ไอ้เหี้ย
หมอไปขี้
เอ้ยไปไปไปตีข้างนอกไปตีข้างนอกอย่าตีข้างใน เอ้ยไอ้อาร์มลองดูตรงนี้ดิมึงดูกูย่างดิเทปะ
นี่อะไรทำอะไรอยู่เนี่ย
เป็นคนป่าอยู่
เอาดูกูย่างดิ
อันนี้คือแบบอะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยไปสู่สุคติแล้ว
สลาย
เราเรายื้อเขาไว้ไม่ได้ไง
ทั้งแรกสลายไปเลย
ไอ้อาร์ตเอานี้ไปเอ่อไอ้ที่กูให้นะมึงไม่ได้กูมีถาดไอ้เหี้ย
คนใช้ของแล้วต้องมีฐาน
เฮ้ยมาแดกมามาแดกข้าวมามาแดกข้าวมา
โอ้โหดูเฮียอาร์ตเอาเฮียมาให้แดกเลย
แดกส้นตีนเนี่ยแดกไปก่อนไอ้เหี้ย
แดกตีนเปล่า
ให้ใส่เหี้ยอะไรเข้าไปเยอะแยะเลยว่าไอ้สัตว์ใส่แม่งเลยดิ
ซุปเหี้ยซุปตัวอะไรวะเนี่ย ซุปอะไรวะเนี่ย
ซุปกิกา
โอ้โห
เร่งไฟเร่งไฟให้มากกว่านี้เชฟ
เฮ้ยเดี๋ยวต้องไปต้องไปหาถาดก่อนเหรอเอ้ยไปไปเอาถาดก่อนเดี๋ยวกูบอกเลยนะถ้าถ้าตอนไอเจมันโดนเชี่ยอะไรอะแล้วแล้วคือเราไม่เห็นชื่อมันแน่นอนอะคือแบบมันตายตรงไหนกูก็ไม่รู้ด้วยเอาอย่างเงี้ย
เนี่ยแล้วเราจะขึ้นไปยังไงอะ อ๋อขึ้นทางนี้ขึ้นทางนี้
เฮ้ยมันขึ้นได้ไงวะไอสัตว์ไม่ได้ใช้มือปีนซ้ำ
เหยียบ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 กระบองเหล็กตรงเหยียบกระบองเหี้ยอะไรวะเหยียบเหยียบ
เฮ้ย
เฮ้ยได้แล้ววะไอ้นี่ไง
ไอ้เหี้ย
ไหนถาดวะ
เห็นปะเรามาเจอเฮียก็ไม่รู้วะ
มันคือรูปอะไรอ่ะ
นี่ไงได้ถาดแล้วโอ้ยเหี้ยกูให้อาหารหมา
มึงคิดว่ากูจะรับเหรอฮะไอ้เหี้ย
อุ้ย
เฮ้ยตัวเฮ้ยอันนี้อันนี้มันวิ่งติดเลยอันนี้วิ่งติดด้วย
วิทยาศาสตร์ เฮ้ยเอออีชั่น
เหี้ยวิทยาศาสตร์วะ
เฮ้ยเต้มึงดูหอกกูดิ
อันนี้มันวิ่งติด
อุ้ย
เหี้ยหัวคนวะ
ตัวอะไรอะ
อุ้ยโอ้ยยังยัง
อ่ะนะกูให้กูให้
มึงคุยละคุยอะไรเหี้ยไอสัตว์มึงมองเหี้ยหน้ากูวะไอ
เรื่องมันยืนมอง
สัตว์เอ้ยไอ้เหี้ย
ทำเหี้ยอะไรอยู่
ตู้อะไรอ่ะ
กูจิ้มไม่โดนโดนไอสัตว์
อย่างเงี้ย
ไอ้มึงไอ้เหี้ยมันล็อกหลบกูไอ้เต้ดูดิ
เฮ้ย
คืออะไรอ่ะ
ไอ้กระตกไอ้เหี้ย
เออเออเออ
อะไรอะอะไรเฮ้ยเฮ้ย
เออ
อืมอะไรของ
ฟัก
ตัวอะไร
มึงฮะ
ตัวอะไรอะ
เหี้ยอะไรวะ
อืมอืม อืม อ้ามลูกตีเดี๋ยวอ้ามลูกตี
มึงว่าเมื่อไหร่มันจะตายวะไอ้เหี้ยตัวเหี้ยเนี่ย
ลูกตีดิ ลูกตีดิ
ว่าอ๋อมานอนที่นี่ด้วยเหรอเนี่ยเชี่ยเฟียวว่ะ
มึงว่าเมื่อไหร่มันจะตายวะไอ้เต้เต้
มันวิ่งติดเหี้ยวะเนี่ยดู เฮ้ยตายหนึ่งตายหนึ่งอาตายหนึ่ง
เดี๋ยว
ทำไมมันตีไม่โดนวะ
กูกำลังว่ายกลับบ้านไปเพื่อนไม่ต้องห่วง
ทำไมมันตีไม่โดนอ่ะ ไม่ไหวแล้วอีเชี่ยงมานี่ดิอุ้ย มึงโหดโอ้ยหลบมันหลบมันหลบ
เต้หลบเต้ ใช่ใช่มันหลบได้ตัวเหี้ยนี่มันหลบได้
วิ่งโคตรเร็วอะ เออเอา <laughs> ตาย ตายอย่างโง่ หันหลังมาดิ
โอ้โหไอ้เหี้ยแล้วมาดูแล้วมาดูใส่ไอ้เหี้ยชุดฮาวายสัตว์เลยวะไอ้เหี้ย
โอ้ยเอา
อุ้ย ไอ้เหี้ยเต้กูแหลกเลยวะ
เออกูหยิบไปแล้ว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 
แหลกเพราะอะไรอ่ะ
โยน
กูแหลกเพราะอะไรอ่ะ
ได้โดนโลแบ็ก
ไอ้เหี้ยกูโดนโรแบ็ก
ไอ้ดูดิผู้นั่ง
โอ้ห้องตายเลย
ที่นั่งผู้โดยสารสองคนไม่เอาดูดิ
ได้โดนโลแบ็กหมดเลย
ไอ้เหี้ยคือกลายเป็นถือกระบองไปขึ้นแองเจโลเฉยเลยว่ะ แม่เฮ้ยมึงเชื่อ กูหัวร้อนเลยสัส เอากระบองกูคืนมา
เอ้ยถ้ากูถ้ากูโยนตรงนี้ได้ปะ
เอาเอาหอกไฟกูคืนมาไอ้
อะไรนะ
อ่ะดูดูตัวมันดิดูศพมันดิ
โอ้ยตูดมันโคตรหน้าฟัดเลยว่ะ
เอ้า อ๋อมันใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้งเหรอเย้ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เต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 ้มึงดูมึงดูมึงดู มองดีๆมองดีๆ มึงเห็นอะไรปะ
เห็นเหี้ยเอาไปเลย
อุ้ย
เห็นอะไรวะ
ดูดูคุยเหรอ
มึงไม่เห็น <laughs> ไอ้เหี้ยมึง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 ดูตูดไอ้เหี้ยนั่นดิ มึงดูตูดของไอ้เต้ดิ
เฮ้ย
เอ้า
ลอยไปหมดเลย มันเริ่มเริ่มสนุกยังวะ
ใช่ไหนคือจุดสนุกของเกมนี้วะ
ง่วงมันเริ่มสนุกยังวะ ไอ้พวกมึงอ่ะไอ้พวกมึงอ่ะกูมี
อืม อืม
กูมีอะไรจะให้ไหม
อืม
เจกูมีอะไรจะให้ไหม อ่ะ
ไหนเต้
เอาไปเหี้ยเออโกคาโคลาเอาโกคาโคลาไปกินเลย อ่า
เฮ้ยกูขอหน่อยดิ
ใช่ไม่
ได้เพื่อนได้ได้
ให้เหมือน
ควายเลยสัตว์
อ่ะได้อ่ะได้โก
เอาเหล้าอีก
กูไม่มีโกคาโคลาเลยอ่ะ
คาโคลา
ขอบคุณครับ
เออ
เอ้ยเอาเหล้าเอาเหล้า
ให้เหมือนเด็กเสิร์ฟเลย
เอาเหล้าเพื่อนเอาเหล้า
เอาใส่ถาดให้
นี่คือเคี้ยอะไรเนี่ยอะไรอ่ะชื่อเหรอ
เอาเอาเหล้าวะไอ้เต้เอาไอ้อาเอาเหล้าวะ
ไม่เอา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 
เอาทำเคี้ยเหรอ
เอาไปสักเอาไปสักขวดไปสักขวด
นี่ไงใส่ชุดละ
เชี่ยเต้ใส่ฮูดไอสัตว์แม่งเหมือนเด็กจีนมาเรียนต่างประเทศเลยไอ้สัตว์
กิ้งเทียนทานที่
เราเริ่มปะ
โกกะโกอะไรนะ
โคคาโคลาเลยนะเว้ย มึงดูกูทำเหี้ยอะไรไอ้สัส เจ้าดู เจ้าดูเหี้ยอะไร ไอ้เด็กเวรเฮ้ยเฮียเต้อย่า เต้มึงทำทำครัว
ไม่ใช่กู
ไอ้เหี้ย มึงจะจิ้มกูทำเหี้ยอะไรไอ้สัสฮะไอ้ควย บ้าหรือเปล่าวะไอ้เวร
เอ้า เฮ้ย
เปิด พี วี พี กันเฉยเลยฮะอะไรอะ
โอ้
อ๋อหอกไฟเหรอเสียหอกไฟ
เอ้า อืมโอ้ย เป็นเหี้ยอะไรวะ ไอ้สัสเหี้ยเดี่ยวกูใช่ เหี้ยเดี่ยว เหี้ยเดี่ยวกูใช่ คิดว่าจะเดี่ยวกับกูใช่ไหม อ้าวจิต เหี้ยมันฆ่ากูไม่หยุดเลย
เกมมันเกมมันสนุกเลยว่ะ เป็นบ้าไปแล้วไอ้เหี้ยมันอยู่ในนี้มันเป็นบ้าแล้วไอ้สัส
เหี้ยบ้าอ่านเป็นบ้าไปแล้วไอ้เต้
ไอ้อาร์ตอย่าไอ้อาร์ต
ฆ่าทุกคนที่เห็นเลยมึงดูดิ
กูร้อน
ทำไมกูขึ้นไม่ได้วะไอ้สัตว์
โดนกูปีนไอ้เหี้ยโดนกูปีน jump pad ขึ้นมาไอ้ควาย
หมดดีไว้มันกลับมาแล้วเว้ย
ทำไมกูขึ้นไม่ได้วะ
เฮ้ย ไอ้ค่ายเต้เราเฮียเนี่ย อย่าไอ้โรคจิตอย่าเข้ามา
โอ้ย เหนื่อย
ไอ้ยาไอ้ยี่กูก็ต้องการ
เอ้ยจังหวะจังหวะนี้เจเหนื่อยเจจังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละ
ว่า
หมอนนี่ดิเฮ้ยโอ้ยร้อน
เฮ้ยเฮียหอกไม้
อ๋อ กูตาย
ไอ้อาร์ตไอ้เลวไอ้เหี้ยเลว
มันอยู่ไปป่ายังกลายเป็นบ้าแล้วไอ้เหี้ย
กล้าทำงี้กับเพื่อนได้ไง
ตายไปซะไอ้เหี้ย
อย่า อย่าเข้ามาอย่าอย่า ไอ้โรคจิต
กูเข้าใจว่าทำไมเราไม่เล่นต่อเหี้ยเข้าใจ
จุดไฟแม่ง
ไอ้ยาดึงมือกูเลยอ่ะดึงกู
กูละ กูละไปเต้
อาจารย์ดึงมือกูเดี๋ยวนี้
ไอ้ มึงโดนเหี้ยอะไรตายวะ
โดนไฟ
เป็นอะไรตายวะ
โอ้โดนไฟตัวเอง
เหี้ยโดนไฟติด
โอ้ย
เอาปลุกขึ้นมาแล้วมึงใส่แล้ว
โอ้ยไอ้ทุกคนทำเหี้ยอะไร
เออ
โอ้ยอย่าอย่า อย่าอย่าอย่า
มึงหลุดเข้าไป
ไม่เชื่อว่าจะทนแต่แรกต้านทานกูได้อะฮะไอ้เหี้ย
ไอ้เละ
ไอ้เหี้ยอาร์ตไอ้สัส
ไม่ได้ ไม่ได้ช่วย
อาจารย์
ไม่ได้ช่วยแม่งเลย
หมอนี่ดิสัสเลย
เออ ไอ้
อาจารย์อ๋อ
ไอ้
นี่มันไม่ใช่ The Forest ที่กูรู้จัก
กูคือผู้ชนะเว้ยเว้ย เอ้า
เฮ้ยเจกูเปลี่ยนตัวแล้ววะ
โอ้ย
ก็ไอ้โรน ไอ้โรน เราต้องไปแก้แค้นเว้ย
เต้ไอ้เหี้ยขวานกูอยู่ไหนอะคือมันไม่มีขวานให้เหรอ
ไม่มี ไม่มีกูก็ไม่มีเหมือนกัน
ไอ้เหี้ยมีแค่ทอกกี้โอกี้
ไอ้เหี้ยอาร์ตไอ้สัส
เอ้ย
ไอ
หมอดิ
เอ้ย้ เอ้
หมอดิ
ย เอ้
หมอดิเหี้ย
ย
ไอ้อาร์ตไอ้อาร์ต
เหี้ยทำเพื่อคุยเลยวะไอ้เด็กเหี้ย
ไอ้เหี้ยอาร์ต
วันนี้กูจะได้ผ่าน วันนี้มันจะเราจะผ่านอีกสักครั้งไหมเนี่ยไอ้เหี้ย มันจะผ่านวันนี้เอาไว้สัส
ยี่กูกู กูหนาว โอ้ยไอ้เหี้ยใครตีกูไอ้เหี้ยเจตีหาพ่อมึงเหรอ
ไอ้เหี้ยมันคุย มันคุย ไอ้เหี้ยมันคุย อย่า
เจอใครแก
อย่าเล่นเลย
ตายไปซะไอ้เหี้ย
อย่าแม่
ไอ้เหี้ยไอ้ฆาตกรฆาตกร
ยังเล่นได้ถึงห้าวิเลยสัส
ฆาตกร
กูต้องเปลี่ยนตัวอีกแล้ว
ฆาตกรจะตามกูมาฆาตกร ไอ้เหี้ยโรคจิต
มาดูดอเลยเว้ยวินเฮ้ย ไม่เหี้ย ไม่ไม่ เอาไป ไอ้เหี้ย
โอ้ย
ไอ้เหี้ยมึง
ตายแล้วตายแล้วอ้า
ปาไป
ไอ้อาตายแล้วไอ้อาตาย
ผีปลาใส่แม่กูขอคืน บ้างเถอะไอ้
ช่วยกูทีอ้าเหี้ย
เหี้ย เย็นแม่เออข้างไม่หยุดเลยสัตว์
เฮ้ยเจเจดูเจดู
ไอ้เต้ อ๋อ เออ
นรกไหม
อย่าบอกนะไอ้เจตาย
อ่ะลบไอ้เหี้ยออกไปแล้วไก่ปู เหี้ยเล่นดูเห็นไม่ยังมันอยู่เลยเกมคุยเดี๋ยวไปเลยไง ไปเลยสัส